มาดูนักแสดงฝีมือจัดจ้านของวงการชมพู่อารยาปะทะหนุ่มชาคริตกันบ้างค่ะ เจอกันเรื่องแรกวันแรกในละครทรายสีเพลิง แม้จะประเดิมเบาๆด้วยฉากหึงเบาๆ เมื่อชาวเห็นทรายกำลังเช็คเสน่ห์ตัวเอง แต่บอกเลยฉากนี้กลับมีเสน่ห์ไม่เบาเลยค่ะ ด้วยลีลา acting พลิ้วของทั้งคู่ โดยเฉพาะชาวที่ต้องตามรักตามหวงทรายไปทุกที่ เจอบทเข้าทางแบบนี้มีหรือพระเอกชาคริตจะทำให้ผิดหวังเล่นดีทะลุมอนิเตอร์ จนทั้งกองถ่ายรวมถึงนางเอกชมพู่ยังเอ่ยปากว่าเจอสายตาขี้หวงของพระเอกเข้าไปทำให้รู้สึกสวยที่สุดในสามโลกเลยล่ะค่ะ
สวยอย่างงี้
ชอบที่จะแบบว่าเช็คเสน่ห์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลย
อืม เออไอ้นี่ก็เลยแบบมีความหึงหวงออกนอกหน้าอะไรเงี้ยก็ฉุดกระชากเข้าไป
จริงๆชมจะพูดประโยคนี้ประมาณสิบห้ารอบแล้วอะเฮ้ยฉันไปอยู่ที่ไหนมาทำไมแบบไม่เคยร่วมงานกับ คุณชาคริตแย้มนามคือแบบว่า
ใช่ใช่ไม่เคยเจอกันเลย
เออคือฟังฟังเรื่องของพี่คริตมาเยอะว่าแบบเฮ้ยอยู่ต้องเล่นกับเขาอยู่ต้องเจอกับเขาสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เจอแล้วโอเคเข้าใจแล้วพี่
เหมือนกันครับยินดีครับผมสนุกเหมือนกันครับ
เข้าใจแล้ว
ละครเรื่องทรายสีเพลิงออกอากาศเมื่อไหร่รับรองว่าได้แซ่บนัวแน่นอนค่ะ เชื่อหัวจันเถอะ <laughs> ส่วนลูกพี่เรืองตัวจริงเนี่ยเขามารอห้าวให้คุณผู้ชมดูกันอยู่แล้ว พร้อมกับคุณประหลัดแล้วก็ไอ้หนูวันในละครเรื่องดาวเรืองนะคะสำหรับวันนี้จันต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ